โอ้ ตายอย่างนี้ตาย โอ้โห น่ากินมาก มาลองเลย นี่นะครับ นี่นะ รู้แล้วทำไมมันดัง โอ้โห โคตรดี ยิ่งตรงที่ช็อกโกแลตมันเยิ้มๆนะครับ คือตายได้ครับ ดี โหดมาก สมคำล่ำลือจริงๆครับ ช็อกโกแลตมัฟฟินโอลิมปิก 2024 ปารีส สุดยอด โหดสุด